สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวายุ ตอนนี้เขาใจพายิตเขาใจครับ วันนี้ผมจะมาจาสีเต้นจับปังครับ สีชมพู ครับ สีส้มครับสีเขียวครับ
อ่า
จานครับแล้วก็สไลด์ครับแล้วก็นมแล้วก็
กรรไกร
หนังยางแล้วก็กรรไกรครับ ใส่สีส้มเข้าไปแล้วก็เทนม ขั้นแรกเทนมครับ ใส่นมเข้าไปนะครับ กลัวดมนวลจังเลย ขั้นต่อไปเอาอะไรนะ สีส้มก่อน แล้วก็สีเขียวครับ
โอ๊ยทำอะไร
ช้อนอ่ะ อ่าเอาสไลด์ทีก่อนมันก็คือสไลด์นั่นแหละ คนคุณ คุณหรือเปล่า อะไรลงครับ <laughs> สีเต้นระบำครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับสีเต้นระบำ ขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสับสับกดกระดิ่งด้วยครับสับ ฮะ
<laughs> กดกระดิ่งบอกเป็นน้องหมด
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายสำหรับวันนี้กดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ